Bass in your face.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนวรัตน์ เบียดกระสินธุ์ หนึ่งศูนย์ห้าแปด รปศห้องสองค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตค่ะ ความก้าวหน้าด้านอาหาร ยกตัวอย่างวันนี้คือเตา เตาเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมาก ๆ ในการประกอบอาหาร ในยุคก่อนๆจะใช้เตาก้อนเส้า คือใช้หินสามก้อนเพื่อให้ตั้งภาชนะได้ สอง เตาฟืน อาศัยการคุมความร้อนนำไปสู่การประดิษฐ์เตาฟืนรอบกองไฟ สาม เตาอั้งโล่ มีรูปร่างการใช้งานที่สะดวกขึ้น สี่ เตาแก๊ส มีการนำแก๊สมาใช้เป็นเชื้อเพลิง ห้า เตาไฟฟ้า เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อน เตาแม่เหล็กไฟฟ้า การเหนี่ยวนำของสนามแม่เหล็กทำให้เกิดความร้อนทันที กระทบด้านลบของเตาคือ ในปัจจุบันทำให้เสียค่าไฟฟ้าเพิ่ม เพราะต้องใช้เตามาเสียบเพื่อใช้ในการประกอบอาหาร ขอบคุณค่ะ